อานิสงส์ของการสวดบทพระคาถาชินบัญชร สมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พรหมรังสี) พระคาถาชินบัญชร จึงถือว่าเป็นสุดยอดพระคาถา ผู้ใดที่สวดพระคาถานี้ จะเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองในกาลปัจจุบัน สุดยอดพระคาถาคือ การสวดพระคาถาชินบัญชร ซึ่งถือเป็นการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสถิตอยู่กับเรา พุทธคุณทั้งเก้าประการ มีดังนี้ เมตตามหานิยม แคล้วคลาด ปราศจากโรค ได้ลาภ ได้ยศ ค้าขายดี มีวิชาความรู้ เจริญรุ่งเรือง ผู้ใดที่สามารถท่องและจำได้เป็นปกติ ถือว่ามีบุญมาก ดังนั้นผู้ที่หมั่นท่องพระคาถาชินบัญชร ควรจะประพฤติตนให้อยู่ในทำนองครองธรรม ในโลกนี้อิทธิพลแพ้อิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์แพ้บุญญฤทธิ์ บุญญฤทธิ์แพ้กรรมวิบาก และฤทธิ์ของกรรมลิขิต การให้ธรรมะเป็นทาน ถือว่าเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด มีคุณค่ากว่าการให้ทานทั้งปวง หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นธรรมทานค่ะ ให้เสียงโดย ครูปู ดอกเตอร์ลภัสวลินสันติวงศ์สถิต